เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเจอกันสดๆร้อนๆนะคะกับน้องแอร์สตรอเบอรี่ชีสเค้กไม่เอาพูดว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ไม่ต้องพูดใช่ไหม
ไม่ต้องพูดแก่แล้ว
น้องแอร์พันธิรา
ใช่
ค่ะโสดซิงบริสุทธิ์ค่ะน่ารักสดจริงด้วย
สวยจริง
วันนี้น้องจะมาทำสีอะไรคะ
ก็แล้วแต่พี่แจ๊คจะโดนบันดาล
แกะผมออกมาเลยค่ะ
ใช่
คือน้องตอนนี้ผอมลงด้วยนะคะทำยังไงผอมกินยาลดความอ้วนหรือเปล่าคะ
ไม่กินค่ะพี่แจ๊คเราต้องทำงานให้หนักค่ะ
ทำงานหนักหมายความว่ายกเก้าอี้ยกของยกปูนยกหิน
ทำมาหากินนี่แหละค่ะพี่เอ้ยทำไมพี่แจ๊คทำงานหนักพี่แจ๊คตัวกลมอย่างเงี้ยล่ะคะ
ก็เพราะว่าพี่แจ็คอยู่กับที่ไงมันไม่ได้เดินกินทั้งวันเลยค่ะกินอย่างนี้ทั้งวันเลย
อ๋อ ฮะกินอะไรคะ
อ่ะ กินข้าว
กินข้าวกินข้าว
หันหลังนิดนึงมาหันหลังนิดนึงลูก
เอาหันหลังหันหลัง
เออชุดสวยนะอันนี้ สวยเนาะเนี่ยชุดน่ะ
คนนะคะพี่แจ๊คทุกคน
พี่แจ็คถ้าสมมติว่าหนูจะโละชุดอะพี่จะบอกพี่เลยนะ พี่มีพนักงานไซส์หนูอะประมาณ100 กว่าตัว100 กว่าคนนะคะ นี่ดูผมสภาพนะคะดูสภาพผมถ้าน้อง เดี๋ยวนะเมาส์กับหนูจะทำสีผมอาจจะให้ดู
อ่า อ่า
before นะทำอะไรได้ไหมคะ
ไม่หรอกพี่แจ๊คแอร์แล้วแต่พี่แจ๊คแต่ว่าเอาให้มันแบบ continue ก็ได้นะพี่แจ๊คไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ
อ๋อเอา continue
ใช่จะได้แบบว่า
โอเค เติมโคนนิดนึงโอเครู้เรื่องเดี๋ยวระหว่างนั้นเดี๋ยวจะเก็บภาพไปด้วยเนาะ
อ่า ได้ค่ะ
เจอกันค่ะ
เด้ง